เดี๋ยวนี้จะมาอัปเดตคาราเมลที่ตัดไป อัปเดตก้านส้ม อัปเดตไม้ที่อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็อัปเดตโรงเรือนที่รื้อผมค่อยๆทำมานะ ไม่ไม่แบบตูมให้มันเสร็จภายในแบบทีเดียวนะ เนี่ยรื้อละเป็นทรายละ เดี๋ยวก็ทยอยเอาพวกแผ่นปูนพวกนี้ออก เอาไม้ออกให้หมด ปรับไซส์ให้เท่ากันทั้งหมดทำเรื่อยๆนะ แต่ค่อยๆทำนะ อันนี้น่าจะแบบว่าน่าจะหลังหน้าฝนเลยอะถึงจะเสร็จอะเพราะว่าผมจะสแลนด้วยไงตอนนี้แสงแสงแดดบนดาดฟ้าเนี่ยมันมันเบาละ มันไม่ได้ร้อนเหมือนหน้าร้อนขนาดนั้นละ
แล้วก็ข้างล่างอ่ะ พอเป็นหน้าฝนอ่ะ จะเห็นว่าเริ่ม
มืด
มืด เพราะว่าแสงจะเข้าทางนี้ มันจะเป็นตึกบังเนาะ
ตึกบังใช่
ก็เลยทำให้พื้นที่แสงเนี่ยน้อยลง
อ่ะแต่เหมาะกับการอนุบาลไม้นะ
อ่าค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้อบแสงอย่างนี้ แล้วก็มีเครื่องพ่นหมอกเงี้ยความชื้นถึง แล้วก็แสงประมาณนี้ก็เวลาหั่นไม้เนี่ยก็สามารถเอามาอนุบาลไว้ข้างล่างเนี้ยได้ ก็ไม่ต้องรดน้ำรองน้ำไว้เฉยๆ ไม้ที่สมบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวพอเอาขึ้นไปดาดฟ้าเนี่ยมันจะพุ่งเร็ว เพราะแสงถึงลมถึงช่วงนี้ฝนตกน้ำถึง
อืม
คราวนี้ไม้มันจะพุ่งเร็วใบต่อใบเลย เรามาอัปเดตให้ดูดีกว่านะครับ นี่คาราเมล อันนี้ต่อที่ทำไว้นานแล้วนะครับ ที่จำได้ไหมแบ่งมาแล้วเป็นดินอะแล้วรากเน่าอะ
อ๋อ ต้นนี้
อ่ายอดอะแบ่งไปแล้ว แล้วเหลือตอสามใบใบนี้ด่าง แล้วหลอดใหม่มาแล้ว
โอ้ นี่ถ้ากู้คืนไม่ได้แล้วเขาเสียไปเสียดายแย่เลยนะ
ใช่แต่ว่าสำเร็จแล้วนะครับในในเนี้ยมีประมาณสี่ตาละ ก็เดี๋ยวค่อยๆแบ่งอันนี้ออกไปต้นใหม่แล้วยังเหลือตาเพิ่มงอกให้เราอีกต้นเล็กๆกำลังน่ารักเลยเนี่ยอันนี้คือตอจากต้นที่รากเน่าอ่ะแก้แล้วเน่าอีกยกเลย
อืม อ๋อ อ๋อ จำได้แล้ว จำได้แล้วก็อย่างที่พี่เจฟบอกว่ารากเน่าอาจจะแก้ไม่จบภายในครั้งเดียวด้วย
ใช่ ใช่อ่ะแล้วอันเนี้ยยอดที่สเตียสวยๆอ่ะหลังจากร้อนอ่ะใบนี้เสียยอดใหม่เสีย
เพราะว่าเขาขาวเยอะด้วยใช่ไหม พื้นเขาเหลือง
ใช่แล้ว
จะเป็นพื้นเหลืองเยอะ
เนี่ยยอดใหม่เสียเห็นไหม
อืม จากการยกนะ
อ่าแต่ผมไม่ซีเรียสครับรากดีแล้ว
และ
ทะลุ
ใบใหม่
ใบใหม่มาแล้ว
มาแล้วด้วย อันนี้ค่อนข้างรอนานเหมือนกันเนอะพี่เจฟ
ถูกต้องนานมาก
ช้ากว่ายอดอื่นนะ
แต่ว่าเห็นไหมว่าใบตั้งละเดี๋ยวพอหลังจากใบนี้สามสี่ใบผมค่อยยกอันนี้นี่อันนี้ก็จากตอจากต้นสเตีย
อืม อันนี้ตอเขาเหรอ
อ่าโอ้โหดูรากครับแล้วเขี้ยวใหญ่อ่าตอสองใบรากเยอะเขี้ยวหลอดใบออกมาจะใหญ่ใบออกมาจะประมาณนี้เลยแต่นี้มีปัญหานะมีปัญหาตอนที่เขายกมาแหละเจ้าของเก่า
อืม ตั้งแต่แรกตั้งแต่เป็นต้นแม่
ต้อง ถ้ารากดีอย่างนี้หลอดดีอย่างนี้ขึ้นดาดฟ้าคือใบเนี้ยพุ่งเร็วแน่นอนแล้วหลังจากใบนี้คือจะพุ่ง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 เร็วเลยนะครับ
ข้อดีของวัสดุปลูกฟิโลสูตรพรีเมียมนะ
พรีเมียมใช่
รากเขาจะแข็งแรงไวมากโอ้โห
นี่ อันนี้
อันนี้คือเป็นลูกรักอีกต้นหนึ่งเลยแล้วน้องก็ยังอยู่นะทุกคน
อัน เดี๋ยวจะยกนะครับเดี๋ยวจะยกสามใบสามถึงสี่ใบนะครับแล้วก็จะเหลือตอไว้นะครับ
ใช่ พี่เจฟดูจากรากด้วยใช่ไหมตอนจะยกเขาอะ
โอ้รากเพียบ
หมายความว่ายกแล้วต้องให้ติดราก
นะครับ ถูกต้อง
มีเพื่อนๆคนหนึ่งทักมาถามเรื่องยกแล้วไม่ติดรากไม่แน่ใจว่าเป็นก้านส้มหรือ
คาราเมลนี่แหละจำได้ละ
คาราเมล สรุปยกผิด
เขาบอกว่าผมก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่ยกติดรากอ่ะเขาบอกอ๋อตอนตัดอ่ะตอนยกเนี่ยเห็นแล้วว่ามีรากแต่เขาตัดผิดข้อ
เออ
แต่เขายกผิดข้อ
ใช่
ก็เลยไม่มีรากเลยเป็นยอดที่ไม่มีรากเลย แล้วผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นคือห้าสิบห้าสิบนะครับผมก็แนะนำว่าให้ชำน้ำนะ
อืม อืม
แบบนั้นนะครับนี่
ดูจากเราแหละ คือตั้งใจและเต็มที่เลยยกติดรากลงปลูกเลย สรุปผิดข้อ
อันนี้
<chuckles>
อันนี้ก็มีสองกรณีนะ คือจะยกเอาสองใบล่างออก หรือว่าจะอัพกระถางไซส์ใหญ่ก็กำลังคิดอยู่นะ เพราะว่า
โอ้รากเพียบเลยอ่ะพี่เจฟ
รากทะลุ ทะลวงนะครับ
อืม
แบบนี้สามารถ up size กระถางหลังจากใบนี้ได้เนี่ยมีคนถามว่าจะ
อ่า
up size กระถางได้เมื่อไหร่คือรากเยอะรากทะลุแบบนี้สามารถ up size กระถางได้แต่ว่าต้องรอใบนี้ก่อนนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราไปขยับมันอะหรือว่าเปลี่ยนที่อย่างเงี้ยเดี๋ยวหลอดจะขยับช้า
ใช่ใช่
อันนี้ก็กำลังวางแผนว่าจะยกอยู่นะครับ
แต่ก็เห็นเลยนะพี่เจฟว่ากระถางแค่หกนิ้วอ่ะไม้เขาก็ใหญ่ขึ้นได้นะ
วัสดุแบบพรีเมียมนะเนี่ยผ่านฝนผ่านร้อนผ่านอะไรมาเรียบร้อยนะครับ คือไม้แข็งแรงปกติ
ไม่เปลืองด้วยนะเพราะว่าลองลองพื้นให้สูงไว้ก่อนวิรากกิฟเลยอ่ะพี่เจฟ
แค่นี้เอง นี่ แล้วให้ดูว่าไม้ใหญ่นะ
เออ
หลายใบนะ กระถางหกนิ้วเห็นไหมใบนี้ใหญ่ขึ้นกระถางอ่ะไม่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ
อืม ขึ้นเลย
ถ้าถ้าสารอาหารถึงนะ
อ๋อพี่เจฟเขาพี่ฝนขอย้อนนิดนึงเพราะว่าจำครั้งก่อนที่ใบมันตกได้ไหมที่พี่เจฟจำ
อ่าอ่าอ่า
ที่แบบย้อยถึงพื้นเลยอ่ะแล้วพี่เจฟบอกว่าเดี๋ยวเขาแข็งแรงเขาจะตั้งขึ้นมาเอง
อ่าใช่ อ่าใช่เนี่ยตั้งแล้ว ตอนแรกคือตกใช่
ตั้งเดเลยตกพื้นเลยเสียหายไปไม่มีปัญหาเห็นไหมใบอ่ะ
ใช่ ขอให้รากดีเดี๋ยวเขาก็เกิดใบใหม่นะครับ
อืม
อันเนี้ยคือตอแล้วเกิดใบมาเป็นสองใบนี้หนึ่งสองแล้วดูเป็นไง เชื้อดี
ใช่เชื้อดีนี่คือด่างน้อยนะเห็นไหม
ดังน้อยดังน้อยแต่เชื้อดีเห็นไหม
อืมมาจากด่างน้อย นี่นี่
เห็นไหม
ด่างเห็นไหม
อ่าแล้วแล้วพอเป็นสองใบนั้น มาเป็นใบนี้ นี่เชื้อดี
อืมตอนแรกตื่นเต้นใช่ไหมออกมา <chuckles>
นี่แล้วมาอีกใบแล้ว
เขียวเออแต่ว่าใบได้ใบใหม่แล้วด่าง
อันนี้ก็มีคนจองแล้วนะอ่ะนี่ดูราก
อืม โอ้รากทะลุ
ไม่ต้องห่วงราก
ไวจังเลยอ่ะพี่เจฟพอเขามาใบหนึ่งแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไวนะ เวลาทำเนี่ย นี่ประมาณ สองสาม เดือนแล้วมั้ง คือทำอ่ะทำนานแล้วนะครับ ไม้อ่ะ ถ้าเราตัดสดอ่ะ หรือว่าส่งไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ บ้านใหม่รับไปเนี่ย ก็อาจจะ สองถึงสาม เดือนกว่าจะแทง เพราะว่าต้องใช้เวลาสร้างราก
ใช
แต่อันเนี้ยเราอ่ะทำรากไว้ให้แล้ว
่
อันนี้ตอก็มีบ้านแล้วนะ ก็คือมีคนแบ่งไปแล้วนะ คนแบ่งอ่ะ มีแค่สี่ใบคือใบนี้
ใช
ใบ่นี้ ใบนี้ ใบนี้ เนี่ยฝากผมจนมีอีกสองใบ
อืม แล้วได้มายังสวยอ่ะ
ใช่ แล้วได้มาแบบลายแบบสวยมากนะครับ
อืม
คนที่ได้ไปก็คือคุ้มสุดๆอ่ะต้นเนี้ย อันเนี้ยหลอดเสียไป
ใช่จำได้อันนี้
หลอดเสียไป แต่ว่าหลอดใหม่มาแล้ว แล้วดูใบเบลเลอร์เลย
ใช่ค่ะ
กระถางหกนิ้ว เห็นไหม
ยอดที่เสียไปไม่เป็นไรนะปล่อยเสียไปเดี๋ยวก็เกิด
ใช่และ อันนี้ที่ผมฝังตอไว้ พออยากเห็นว่ามันมีเขี้ยวยัง
อืม
เมื่อวานนี้ดึงขึ้นมา นี่ ดึงขึ้นมา เห็นไหมก็เห็นเขี้ยวแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห
แล้วนี่มีเขี้ยวหนึ่งสองเขี้ยว
เขาสองสองตาเนาะ นี่
เขี้ยวหนึ่งนี่เขี้ยวหนึ่งอันนี้น่าจะออกก่อน แต่สังเกตยกสองใบนะเขี้ยวล่างจะเกิดก่อนเขี้ยวบน
ใช่ เออ แปลกจัง ทำไมเขี้ยวบนไม่เกิดก่อน
ใช่ ไม่แน่ใจ อันนี้เกิดเป็นใบแล้วเห็นไหม
อืม อันนี้ก็ใช้เวลาอยู่เนาะพี่เจฟเนาะ
ถูกต้อง
กว่าจะ กว่าจะได้ใบแรกมาแต่พอใบแรกมาใบที่สองมาไวนะ
ถูกต้อง ใช่ถูกต้องอันเนี้ย
อืมยอดยกมา
เหมือนจะสมบูรณ์กว่าตอนแรก
อืม
กว่ายอดนู้น
ใช่
แต่ยอดนู้นใบมาแล้วนะ
อืม
ยอดนี้ใบยังไม่มาเลย
ใช่ เหมือนมีอยู่แค่ใบเดียวเอง
แต่ดูราก
โอ้
อย่างเงี้ยสามารถ up size กระถางได้แล้ว หรือว่าใครจะยังไม่ up ก็ได้นะ
ใช่ไม่มีปัญหา
ใช่ อยู่ได้วัสดุแบบพรีเมียมอยู่ได้แบบรากแบบเต็มนี้เลยนะ
อืม
แบบแน่นเลยนะ อยู่ได้เลย เพราะว่า
ล้นเกินออกมาคือไม่เป็นไรใช่ไหมพี่เจฟ
ถูกต้องอยู่ในน้ำได้เลย เพราะว่าโปร่งโล่งสบายในนี้ครับ
นี่ไง เรารองพื้นไว้สูง
ใช่เราใช้พี เอส บี นะ เป็นแบคทีเรียขึ้นไปอยู่ในนี้ก็คือจะสะอาดเห็นไหมว่าตะไคร่ดำไม่มีเป็นตะไคร่เขียว พี เอส บี อ่ะ
อืม ใช
เห็นไหม่เนี่ยเราเราใส่ พี เอส บี ในจานรอง
อืม
พี เอส บี แบคทีเรียมันก็จะขึ้นไป
ได้แสงได้ พี เอส บี ทุกอย่างเขาก็แบบไปลงตัวกันหมด
ใช่ ใช่แต่ถ้าเห็นเป็นตะไคร่ดำๆคือนั่นไม่ดีนะครับ ดูดูดูใบ
โอ้ลายสวยมากอ่ะ
เห็นปะ
ได้พื้นเหลืองเฉย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะยกขึ้นดาดฟ้าแล้วเพื่อให้มันพุ่งนะครับ เริ่มเริ่มเบี้ยวหาแสงละ ปกติกิ่งตรงนะ นี่เริ่มเบี้ยวเพื่อออกไปหาแสงละ
อ๋อ นี่ไง นี่ไงที่ที่พี่ฝนบอกว่าแดดเขาเริ่มเปลี่ยนทิศอ่ะ ความแสงเริ่มไม่พอถูกปะ
อ่ะถูกต้อง ต้องไม้ดามเงี้ยเอาออกได้แล้วนะ เพราะว่ารากทะลุละเขายึดเกาะแล้วเรียบร้อย
เขาจะได้ อืม เขาจะได้หันหาแสงของเขาได้ถนัดเนาะพี่เจฟ
อ่าถูกต้อง แต่แล้วแต่นะ บางคนเขาก็จะจัดทรงไง
ใช่ใช่
อ่าอันนี้เป็นบุตรซ่อนลายนะครับ เรายกสี่ใบอ่ะนี่ใบเกิดใหม่
อืม
อันนี้ใบเกิดจากหน้าร้อนชะงัก
อืม ใช
แต่ใบ่จากเกิดใหม่นี่คือสวยละ อันนี้ดำด่างนะครับ นี่ออกออกใบเนี้ยสวยสวยต้องไม่บังอ่ะคือถ้าพอบังแสงแล้ว
ใช่ นี่ไง ชมพูชมพู
แบ็คคาร์ดินาเริ่มอยู่กับเราแล้ว เริ่มแบบว่าพุ่งแล้วนะครับ นี่ อันนี้ใบนี้เสียจากหน้าร้อนนี่ใบใหม่มาแล้ว
ใบใหม่ สวยละ
สวยดีแล้วเลยแล้วครับวัสดุปลูกพรีเมียมคือสุดแล้วอ่ะผมไม่ไม่ต้องไปไปทำอะไรแล้วอ่ะอยากเอาไปลองไว้ดาดฟ้าเหมือนกัน
ตอนนั้นยกหนีร้อนเนาะพี่เจฟ
ใช่ยกหนีร้อน เพราะว่าร้อนร้อนเกินอ่ะเนี่ยใบเสียจากหน้าร้อนเลย แต่ใบใหม่คือโอเคนะ
ใช่
โอเค
สวยเลยอ่ะ
เนี่ยใบเขาชอบเป็นอย่างเงี้ย ผมก็
อันนี้ใบเก่า
ใช่ใบเก่าก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะใช่ก็มาปรับสภาพจนจนโอเคแล้วนะครับ
ใบเก่าจากบ้านเก่า ใช่
อันนี้ก้านส้มเขาฝากไว้นะครับ ก็เกิดใบแล้วนะครับ
อืม
ก็เตรียมที่จะย้ายแล้วนะครับ ฝากผมไว้อะอนุบาลจนรากทะลุเต็มดีคือแบบ
เออ
แข็งแรง นี่คาราเมลเล็กๆอย่างเงี้ยน่ารักได้บ้านแล้วเหมือนกัน
อันนี้มีบ้านแล้วเหมือนกัน
นี่รากดีแล้ว นี่ไปได้เลยเซอร์ไพรส์อันนี้ วางข้อจากตอของคาราเมลเกิดใบเฉย
อ๋อ คาราเมล
ใช่
ที่เป็นข้อเปล่าๆไว้เหมือน
ใช่ ผมปล่อยแห้งเลยนะ
ล่อแร่
ปล่อยแห้งเลยนะ
ที่พี่เจ๊บอกว่าปล่อยไว้รอดก็รอดไม่รอดก็ไม่รอดปล่อยแห้งๆ
ใช่ นี่จะเป็นใบแล้ว
ไม่รดน้ำวางไว้ชื้นๆเฉยๆเลยปะ
ถูก แล้วก็อ่าการส้มนี้เริ่มหาแสงแล้ว ร่ม แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ผมรู้สึกว่าพอเลี้ยงร่มเนี่ย ใบมันบาง ลองจับดูดิ ใบมันอ่อนๆไม่
มันไม่ใช่เป็นที่ใบใหม่เหรอ
ด้วย แต่ว่าที่สำคัญคือใบมันมันจะอ่อนๆอ่ะ ใบมันไม่ตึงไม่แข็งเต็มที่ คือแสงไม่ถึง
อืม
อันเนี้ยเห็นไหมเอียงเลย
ใช่เอียงหาแสง
เอียงเลย
ตอนแรกเขายังหันมาทางนี้อยู่เลย
ตอนแรกเป็นอย่างนี้ ไอเอียงไปอย่างนี้ละ
อืม แสงไม่พอแล้ว
ถูกต้องเดี๋ยวต้องยกขึ้นดาดฟ้านะ อันนี้ก็ย้ายบ้านแล้ว นี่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 เขี้ยวเกิดแล้ว
อืม
นี่นี่ก็ย้ายแล้วนะเขี้ยวเกิด
เดี๋ยวเตรียมเตรียมย้ายบ้านได้
โอ้นี่หลอดใหม่มาแล้ว
โอ้ยนี่ไงเขาไปใบใหม่เกิดแล้ว แล้วก็หลอดใหม่ก็แทงแล้วเลยดีแล้ว
ใช่ ใช่ อันนี้ อันนี้ก็มีบ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็เขี้ยวมาแล้ว พอเขี้ยวมาแล้วนะผมก็เดินทาง
สบายใจแล้วว่าเขาปลอดภัยแน่นอน
ใช่ อ่า อันนี้
โอ้สุดติ่ง
ดีใจแทนเจ้าของ นะครับ
อ่าบ้านใหม่
คือใบเกิดดี ใบใหม่ก็เกิดพื้นเหลืองเหมือนกันนะครับ
ใช่ อันนี้ก็ลายดี
สุดอะ
สุดมากและสองตาด้วยนะ
นี่นี่ไอมีตาหนึ่งใช่ มีตาหนึ่งคือใบเนี้ย ยกประมาณสี่ใบนะ แล้วเดี๋ยวตานี้ก็จะขึ้นอีก อันนี้ก้านส้มต้นใหญ่สุดที่เรายก
โอ้ อันนี้คือเบลเลอร์เบอร์เทอร์
ดูราก
โอ้
เห็นนะ
วันตุบลากวันตุบ
ราก ใช่ นี่อันนี้ก็ก้านส้มอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็มีเป็นพื้นเหลืองนะ
อืม
นี่ใบใหม่เกิดแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวรอกลาง
คาราเมลวันนี้คือสุดปะ
สวยมาก เดี๋ยวเขาย้อนแสงแหละ
อันเนี้ย
อืม
เห็นไหม
เนี่ย
ใบแรกมาเผือกนะ
ใช่ ลายไม่ยอมขึ้นเลยก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะลายขึ้น
อ่าใบใบ ใบสองมาสุด
ใช่ พื้นเหลืองแล้วลายแบบ กิ๊บมากเลยอ่ะเป็นเนี่ยใบแม่เขา
ใช่
ใบแม่สู้ไม่ได้นะ
ใช่อ่า
อืม กรีนคองโกก็ใหญ่ขึ้นเยอะมากพี่เจฟ
ตัวแท้นะ นี่ใบใหม่มาแล้ว
อืม เออ ใบใหม่อีกอ่ะ
ใช่ นี่ลากมาเดินดีวัสดุปลูกพรีเมียม อยู่แบบยาวๆไปเลยนะ
ไม้พวกนี้เขาเป็นฟอร์มเหมือนฟอร์มกอไม่ต้องขึ้นหลักเนาะใช่ไหมพี่เจฟแต่เขาเป็นฟิโลเหมือนกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง มีคนมาถามว่าไม้ด่างเนี่ย หาที่มาว่ามาจากไหน เพื่อที่แบบได้ดูว่ามันด่างชัวร์ไหมพ่อแม่เป็นยังไงนู่นนี่นั่น ผมจะบอกว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ได้สำคัญเลยนะครับสำคัญตรงที่ว่าเชื้อเขาอะมีไหมยกตัวอย่างเลยนะครับจำใครจำบุตรสลาคำต้นนี้ได้บ้างที่เราทำคลิปไปอันแพ็กอะด่างดีไหมอันอันนี้ก็ด่างนะนี่นี่อันนี้ก็ด่าง
อืม
คือตอนมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยด่าง
อืม ด่างนี่ด่าง
ด่าง เนี่ยด่างน้อยแต่ด่างทุกใบเลย
อืม
แต่ให้ดูยอดนะครับสี่ใบที่เกิดที่บ้านเราไม่ด่างเลยนะครับ ไม้ด่างเนี่ย ไม่ต้องสนเลยนะว่าพ่อแม่เนี่ยจะมาจากที่ไหน แต่ขอให้ ไอ้ให้ไว้ใจได้ว่าว่าของที่เนี่ยเขาเป็นด่างแล้วหลุดอ่ะอาจจะให้ผมไปเอาโกเมนแล้วมาบอกว่าเป็นบุตรอ่ะคือมันก็เป็นไปไม่ได้ไง
อืม
นึกออกไหมเพราะเห็นเห็นอยู่เลยว่าเนี่ยยอดมันเขียวหมดแต่เนี่ยมันด่าง
อือฮึ มันด่างมาใช่ค่ะ
มันด่าง เห็นไหมเห็นปะด่างทุกใบเลยนะมียอดมาใหม่สี่ใบคือเขียวหมดนะครับ
แล้วก็ทำให้รู้ว่าด่างทุกใบอ่ะ ก็ไม่ได้ว่ามันจะด่างไปได้ตลอดด้วยนะ
นั่นแหละคือความสนุกของไม้ด่างแล้วก็ราคาที่มันมันสูงไม่ใช่ว่าคุณได้แม่ด่างมาหรือว่าได้อะไรมาแล้วมันจะประสบความสำเร็จไปซะทั้งหมด
อืม ใช่ค่ะ
เราก็ต้องเอามาทำนะครับกว่ากว่าจะได้ก็ไม่ไม่ได้ง่ายนะครับคือเลี้ยงอะง่ายแต่จะให้มันสวยเนี่ยยาก
อืม ไม้ด่างเนาะธรรมชาติเนาะ
อ่า ไม่ว่าจะต้นไหนอ่ะมันสามารถดิ้นได้ทั้งหมดด่างน้อยด่างเยอะอะไรมันสามารถดิ้นได้หมดเลยไม่สามารถการันตีได้เลยว่าเอ๊ะอันเนี้ยเอาไปด่างชัวร์หรือด่างไม่ชัวร์ไม่ไม่มีอะไรชัวร์เลยเนี่ยขนาดเราซื้อด่างทุกใบอ่ะยังไม่ด่างเลยยอดต้นเนี้ย
อืม
ตอด่างทุกใบตอเราเอามาห้าใบด่างทุกใบเลยนะ
อืม
หลุดเขียวสองใบ
แต่สลับหลุดนะ ไม่ใช่ว่าหลุดเขียวติดกันนะ
อ่ะถูกแล้วเนี่ยด่างดีเห็นปะอันนี้ก็เหมือนกัน
ด่างทุกใบมาเลย
อันนี้สองสี่หกอันนี้เราเราแบ่งมาหกใบด่างทุกใบเช่นกัน
อืม
นะครับแต่เห็นไหมว่าหลุดเขียวหนึ่งใบ
อยู่ๆก็มาหลุดเขียวใช่ทุกคนเห็นไหมคะ
อ่าแต่ใบใหม่ด่างนี่คืออะไรล่าสุด
อ่าใช่ใช่ ใช่
มันมันไม่สามารถการันตีได้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ว่านี่อันนี้อันนี้คือด่างสวยเลยต้นเดียวกันนะ
อืม เห็นไหม
ว่าว่ายอดเขาอ่ะจะด่างสวยมันไม่สามารถการันตีได้เลยนะครับแต่ขอให้มีเชื้อถ้ามีเชื้อก็มีโอกาสแล้วก็สุดท้ายนะประกายดาวถ้าใครยังอยากได้อยู่ยังมีนะครับก็สามารถทักมาได้ถ้าใครยังอยากได้ฟิโลอีกก็ยังมีนะนิดหน่อยแต่ว่าอาจจะคาคะใส่ไปให้นะครับ
ก็ลองทักมาคุยกับพี่เจฟได้นะคะ
อ่าทักมาก็คือผมแบ่งให้เฉพาะทางนี้เท่านั้นเลยนะนะครับ
แล้วก็ฝากติดตามทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ กิจกรรมแจกให้ทักที่สีเขียวนะคะ แต่ว่าติดตามทุกอันเลย กิจกรรมแจกทักที่สีเขียว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ชอบไม้สวยๆทักได้ทั้งหมดค่ะ
ใช่โอเคไปแล้ว
โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะทุกคน